เอาเลย
ค่ะขอโอกาสพระภิกษุทุกท่านแล้วก็
ตะไคร้ปากนะ
ค่ะ แล้วก็ผู้ที่มาทำบุญทุกท่านวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ ไม่ได้เตรียมมาเนาะเอาเป็นว่าคุยพูดเรื่องที่ว่า คุยกับแม่บ่อยๆแล้วกันค่ะว่า ตั้งแต่เด็กๆมาค่ะเนาะก็ ไม่รู้เป็นยังไงมันเป็นทุกข์มาตั้งแต่เด็กอะค่ะถ้าทุกวันนี้ถามว่าอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกับแม่เนาะเพิ่งคุยกันจะคุยกันเรื่องนี้ตลอดพวกเรื่องพวกนี้ แทบจะทุกวันนะโดยเฉพาะคืนวันพระเพราะว่า คืนวันโกนเพราะว่าเข้านอนไว แต่กลายเป็นนอนดึกเพราะนั่งคุยกันแต่ไอ้พวกนี้แหละนั่งคุยกันอยู่นั่นแหละ เล่ามีอยู่วันหนึ่งอะเล่าให้แม่ฟังเนาะว่า แม่รู้ไหมว่า ตั้งแต่เด็กจนโตมา มันคือแต่ประโยคนี้คือประโยคนี้คิดมาตลอดถามว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อถามว่าเกิดมาทำไม ก็ตอบอะค่ะตอบจำได้ว่าหลวงพ่อถามวันนั้นเป็น นั่งอยู่ในครัวกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่แหละวันทำบุญแบบเนี้ยค่ะ ที่วัดเนี่ยแล้วหลวงพ่อก็ถามเกิดมาทำไมแต่ละคนก็ตอบคำถามคล้ายๆกันนะคะทำนองเดียวกันว่า เกิดมาใช้กรรมเกิดมาเพื่อ ทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ละคนก็ตอบคำถามไหนก็แล้วแต่หลวงพ่อเฉยแบบเหมือนไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย พอกลับไปพอคิดอีกเอ๊ะเกิดมาทำไม พอนึกว่าเกิดมาทำไมก็คิดไม่ออกเนาะ แต่ก็ไม่ได้คิดต่อเนาะแล้วพอตอนกลางคืนน่ะปอจะชอบฝันแบบว่าเรื่องที่อดีตที่เคยผ่านมาแล้วอะค่ะ มีอยู่เรื่องนึงที่ฝันบ่อยฝันบ่อยมากจะชอบฝันว่า พรุ่งนี้จะถึงเวลาสอบหรือไม่ก็พรุ่งนี้จะต้องถึงเวลาที่ ส่งรายงานส่งการบ้านในฝันน่ะมันทุกข์มากเลยทุกข์เพราะว่า พรุ่งนี้เช้าจะไปทันแบบว่าได้ลอกการบ้านเพื่อนไหมหรือว่าพรุ่งนี้ไปสอบแล้วจะสอบผ่านหรือเปล่ายังไงอะไรเงี้ยมีความกังวลตลอดจะทำรายงานทันไหมส่ง พอเช้าตื่นมาแล้วก็นึกถึงอีกว่าเอ้ยตอนอยู่กับเพื่อนแล้วแบบบางทีเพื่อนแกล้งหรืออะไรแต่ละอย่างอย่างเงี้ยค่ะมันจะชัดเจนมากพอเช้าตื่นมา ยังไม่ทันเช้าพอฝันเสร็จรู้สึกตัว รู้ว่าอ้าวฝันพอรู้ว่าฝันปุ๊บมันแบบมีความสุขมากว่าเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่มันคือเรื่องที่เหมือน ตลอดเวลาที่เราเรียนมาตั้ง10เกือบ20ปีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยวนเวียนในชีวิตอย่างเงี้ยตลอด แล้วก็เช้าบางทีก็กังวลว่าอุ๊ยจะต้องตื่นเช้าไปเรียน วันนี้จะไปทันไหมอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้เช้าต้องไปเรียนก็เลยวันนั้นนั่นแหละเป็นวันที่เข้าใจว่าอ๋อ เกิดมาทำไม มันมีแต่ความทุกข์มันทุกข์ถ้านึกแล้วปอก็นึกถึงอีกว่าแล้วความสุขอ่ะ ในชีวิตเรามีความสุขอะไรมั่งมันนึกไม่ออกอะค่ะ มันไม่ชัดเจนแต่ถ้าถามว่าความทุกข์คืออะไรมันชัดเจนมากตั้งแต่เด็กอนุบาลยังจำไม่ค่อยได้เนาะแต่พอมาถึงว่าป.1 ถึงป.6 แล้วมาม.1 ถึงม.6 เรียนปี 1 ถึงปี 4แต่งงานจนเลิกกับสามีกลับมาอยู่บ้าน ความทุกข์แต่ละช่วงอายุอ่ะมันชัดมากชัดเจนมาก มันชัด แต่ถ้าถามถึงสุขไม่ค่อยนึกไม่ค่อยออก แล้ว เนี่ยแหละก็เลยเป็นการที่ว่าได้คำตอบว่าเกิดมาทำไมในชีวิตเรามันไม่ได้มีอะไร แต่ละวันที่ปอคิดเนาะแต่ละวันเนี่ยแต่เด็กจนโตเราตื่นเช้าเราไปเรียน <coughs> ขวนขวายตลอด ไปเรียนเราก็เหนื่อยแล้วก็เป็นทุกข์แต่ละวันที่นั่งเรียนน่ะตั้งแต่เช้าปอตื่นแต่ 5:30 กว่าจะแต่งตัวเสร็จทำอะไรรถประจำมารับนั่งไปอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงโรงเรียนเสร็จก็ต้องไปทำการบ้านบางอย่างที่ว่าเราทำไม่ได้ แล้วก็นั่งเรียนตั้งแต่ 8 โมงกว่าจนถึง 4 โมงเย็นนั่งอยู่อย่างนั้นแหละง่วงขนาดไหนเมื่อยขนาดไหนก็หลับไม่ได้ นอนเอนตัวก็ไม่ได้ไม่มีที่ให้นอนเป็นอยู่อย่างเงี้ยกี่ปีตลอดชีวิตเราเราขวนขวายที่จะเรียน พอเรียนจบมาเราต้องทำงานแต่ละวันทำงาน ในชีวิตเคยทำงานอยู่ปีนึงก็ เลยเห็นแล้วว่ามันเหนื่อย เหนื่อยมากที่ว่าต้องตื่นแต่เช้าขับรถไปทำงานแล้วก็อยู่ในที่ทำงานนั่งทำงานหลังขดหลังแข็งทั้งวันพอเลิกงานมาเสร็จขับรถกลับบ้านรถติดกลับมาหาข้าวกินเตรียมอะไรไปพรุ่งนี้อีกมาทำงานต่อพอวันเสาร์ได้หยุดอาทิตย์วันนึงพอวันอาทิตย์เป็นวันที่พักผ่อนก็ไม่ได้พักคือต้องทำงานบ้านต้องทำความสะอาดนู่นนี่นั่นซักผ้าแต่ละอย่างไม่ได้ออกไปเที่ยวในชีวิตมันมีอยู่แค่นี้เองอะ เหมือนกับว่าเราเรียน พอเรียนจบทำงาน เสร็จ เพื่ออะไรทำงานเพื่อที่ว่าหาเงินมาตอบสนองในการที่ว่าการซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคและเวลาเราไปเที่ยวได้ใช้ของดีๆมันไม่มีอะไรเลยมันมีอยู่แค่นี้วนเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ยพอเริ่มแก่ชราเริ่มเจ็บป่วยเริ่มอะไรเงินทองที่หามาได้ก็เอาไปรักษาตัวบางคนมีลูกลูกก็ล้างก็ผ่านมั่งโดนหลอกมั่งนู่นนี่นั่นคือมันไม่มีอะไรเลยในชีวิตนั่นแหละคือ ความที่ว่าคำตอบของปอที่ว่าเกิดมาทำไมมันไม่มีอะไรมันมีอยู่แค่นี้ ค่ะแล้วก็นึกถึงเนาะว่า คนเราอะ สำหรับปอเนาะถามถึงความสุขนึกไม่ค่อยออกแต่ถ้าถามถึงความทุกข์ชัดเจน แล้ววันหนึ่งอะที่ ในแต่ละวันที่ว่าปอจะต้องแบบ เหมือน เราอ่ะเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเราก็ทุกข์ไปหมดไม่ว่าจะ จำได้หมาตายยังชัดเจนมากตอนนั้นอยู่ประมาณม.6 ป.6 ปอนนั่งร้องไห้อยู่อ่ะเรียนอยู่ชั้น2แล้วก็นั่งอยู่ริมหน้าต่างทุกวันจะนั่งมองออกไปข้างนอกร้องไห้หมาตายไม่เข้าใจหมาตายรักหมามากเป็นทุกข์เป็นอยู่อย่างเงี้ยเอาพอนั่นอีกคนนั้นตายคนนี้ตายไม่ว่าที่ว่าจะ ไม่ได้สนิทสนมกันหรืออะไรแค่พอรู้จักกันเป็นญาติก็ทุกข์อีก มันทุกข์ชนิดที่แบบใจมันหายตลอดทำไมเราเป็นทุกข์ขนาดนี้ แล้วก็ พี่ชายเสีย พี่ชายเสียตอนนั้นเรียนมหาลัยจำได้เข้าห้องเลคเชอร์ แล้วแบบเรียนวิชาสหศาสตร์หรืออะไรอะคือมีแต่ละคณะหลายคณะมาเรียนรวมกัน แล้วเราอะนั่งอยู่คนเดียวเราน้ำตาไหลตลอดเหมือนคนบ้าเราก็อายคนอื่นเนาะแต่ณวินาทีนั้นช่วงนั้นเวลานั้นเราไม่สามารถที่จะจัดการกับ น้ำตาที่มันไหลออกมาได้จัดการกับอารมณ์ตัวเองทำไม่ได้ ไม่ได้อยากให้น้ำตาไหลเพราะอายคนอื่นแต่ไม่สามารถสกัดกั้นได้ พอมาแต่งงานอีกสามีก็เจ้าชู้นู่นนี่นั่นเป็นทุกข์อีกแล้วก็ มีนิสัยขี้งอนขี้น้อยใจ เวลาที่รู้สึกน้อยใจเนี่ย โกรธไม่พอใจคืออะไรไม่ได้ดั่งใจอ่ะไม่ได้พออะไรไม่ได้ดั่งใจปุ๊บก็จะมีความที่แบบว่าทนไม่ได้มันจะต้องแบบระบายออกด้วยกิริยาหรือ ทำอะไรก็ได้ให้คนนั้นอ่ะรู้ว่าเราไม่พอใจ เราจะต้องทำอะไรก็ได้ให้อีกคนหนึ่งรู้สึกผิด ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองหรือแบบกดดันอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วพอไม่พอใจปุ๊บเอาละสีหน้ากิริยาท่าทางออกหมด จะต้องให้คนนั้นน่ะรู้ว่าเราไม่พอใจ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแล้วพอไม่พอใจปุ๊บเอาแล้วน้ำตาไหลเป็นมาแต่เด็กน้ำตาไหลอายนะแต่ทำไม่ได้ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหลอ่ะเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กพอ วันหนึ่งเนาะที่ได้มาเจอหลวงพ่อตอนนั้นน่ะ ไปมาหลายที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แบบหาหมอไปรักษาหมอที่ไหนดียังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทุกข์อ่ะพอได้มาเจอหลวงพ่อปุ๊บอะมันเปรียบเสมือนกับคนที่ เหมือนคนตาบอด หรือคนที่อยู่ในความมืด คนที่อยู่ในความมืดมันมองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรแล้วเราลองคิดดูว่าเราจะขยับตัวไปทางไหนอ่ะ มันอันตรายขนาดไหนความหวาดระแวงในใจเราเราเคยเดินไปนิดนึงเอาเหยียบกระเบื้องเหยียบน้ำโดนสัตว์มีพิษกัดหรือว่าจะตกบันไดหรืออะไรต่างๆอ่ะคือเราไม่มองไม่เห็นอะไรเลยมันมืด แล้ววันหนึ่งที่ มี คนเอาแสงสว่างมาให้เรา มันค่อยๆมีแสงแบบสลัวสลัวขึ้นมาเราเริ่มมองเห็นอะไรอะมากขึ้นพอเราเริ่มมองเห็นมันแค่นิดเดียวลางๆแม้แค่นิดเดียวลางๆอะความสุขในชีวิตมันจะมากขึ้น เพราะว่าความหวาดระแวงความกลัว ที่เรามองไม่เห็นทางเราไม่รู้อะไรเลยในชีวิตมันมืดมนไปหมดหันไปทางไหนมันก็มืดเราไม่รู้อะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลยคือเราไม่เข้าใจในอะไรสักอย่างนึง พอวันหนึ่งมีคนเริ่มเอาแสงสว่างมาให้ มันเริ่มมีความสุขในชีวิตแล้วเราก็ค่อยๆแสงสว่างมันก็ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเห็นทางชัดเจนขึ้น เหมือนกับมีคนบอกทางเราแล้ว ทุกทางที่เดินไปเนี่ยมันจะไม่มีพวก หนามพวกแมลงพวกอะไรเขาบอกทางไว้หมดแล้วอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าจะเดินตามทางที่ท่านบอกเอาไว้หรือเปล่าแต่มันเป็นทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่มันจะเป็นสุขมันทำให้ชีวิตเราอะปอมีความสุขมากเพราะ มันเหมือนเมื่อก่อนเรามืดเราเคว้งเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยหันไปทางไหนก็คือมึนงงไปหมดไม่เข้าใจอะไรสักอย่างนึง พอวันที่มันชัดเจนแสงสว่างมันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มันเป็นสุขสุขแบบ ถ้าถามว่าความสุขในชีวิตคืออะไรก็ ที่ได้เห็นทางพวกนี้แหละที่ได้เจอหลวงพ่อแล้วก็ได้เข้าใจอะไรตามที่มันเป็นจริงไม่ฝืน ถึงใจมันอยากจะฝืนแต่อย่างน้อยเราก็พอเข้าใจว่าในความเป็นจริงคือมันเป็นแบบนี้ถ้าเราฝืนจะเอาตามอัตตาตามตัวตนของเรา ไม่เอาตามธรรมธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่แบบนั้นมันทรงของมันอยู่อย่างนั้นเราไปเปลี่ยนแปลง ขณะนั้นที่เราเปลี่ยนแปลงคือเรามีอัตตาเรามีอุปทาน มันก็จะเป็นไปตามสายปฏิจจสมุปบาทอะความทุกข์อะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้นภพชาติมันก็ยังมีอยู่ตลอด แล้ว ปอก็บอกกับแม่เนาะว่าแม่ความสุขในชีวิตของปอเนาะ มันนึกไม่ออกแต่ถ้าจะให้พูดว่าความสุขคืออะไรความสุขคือเกิดจากการที่ความทุกข์ในชีวิตมันน้อยลง เพราะว่า มันทุกข์มากแล้วก็ความสุขจากสิ่งต่างๆ มันไม่จีรังอ่ะมันแบบแป๊บเดียวมันก็หายแป๊บเดียวมันก็หายสุขแบบมีอามิตรก็คือสุขแบบมีเครื่องล่ออย่างมีรถใหม่ มีบ้านใหม่ ได้ใช้ของดีๆมันก็เป็นความสุขเขาเรียกสุขแบบมีอามิตรสุขแบบมีเครื่องล่อแต่สุขที่ปอพูดถึงอ่ะมันเป็นสุขที่ อยู่ในใจเป็นสุขที่ไม่มีอามิตรไม่ต้องอาศัยอะไรแต่อาศัยแค่ เมื่อใดที่เราเข้าใจตามความเป็นจริงที่มันเป็นของมันอย่างนั้นตามธรรมชาติ ธรรมะก็คือธรรมชาติมันเป็นสภาวะที่มันทรงของมันอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นถ้าเรามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ฝืนไม่ได้ถ้าเราเข้าใจ เรายอมรับเราถึงเราจะไม่ได้ชอบแต่เราเข้าใจเราค่อยๆฝึกเนาะ มันจะไม่ทุกข์มาก ทุกข์มันยังไม่หมดทุกข์มันก็ทุกข์น้อยลง นั่นแหละคือสุขแบบไม่มีอามิสสุขจาก ที่เราปล่อยวางได้ปล่อยวางได้ไง ถ้าเราจะปล่อยวางได้เราจะต้องเข้าใจในสิ่งนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ปล่อยอะค่ะ แล้วเราปล่อยได้ยังไงปล่อยได้เพราะได้ยินได้ฟังได้มีความรู้ได้ฟังธรรม ธรรมะที่พุทธเจ้าท่านค้นพบ แล้วก็พระภิกษุท่านก็ได้ร่ำเรียนมาเนาะเอามาบอกต่อเราฝึกปฏิบัติมาบอกต่อเราเราก็ฟังพิจารณาคิดตามบ่อยๆตามที่มันเป็นจริงคิดบ่อยๆแรกๆมันจะฝืนใจ มันจะฝืน ใจเราอะข้างในอะมันยังไม่ยอมรับตามนั้นหรอก แต่ไม่เป็นไรเราเอาความรู้ไปใส่ให้มันอบรมมันบ่อยๆฝืนมันบ่อยๆคิดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าจากที่ มันยังไม่เข้าถึงจิตอ่ะ มันยังไม่ปล่อยวางจริงๆพอวันหนึ่ง มันจางคลายจางคลายไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นอ่ะมันคลายไปแล้วนะจนวันหนึ่งที่เราเนี่ยได้เจอ เรื่องนั้นอีก อย่างว่าปอเป็นคนขี้น้อยใจใช่ไหมคะนิดนึงเนี่ยน้ำตาปอจะไหลไหลตลอดแล้วก็เอาจริงเอาแต่ใจตัวเอง คนรอบข้างเขาก็เบื่อหน่ายแหละไม่มีใครชอบหรอกคนที่แบบเดี๋ยวก็ประชดประชันเดี๋ยวก็เอาแต่ใจทำอะไรแบบมันน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีใครชอบตัวเจ้าของเองก็ไม่ได้ชอบ แล้วถามว่าละได้ยังไงเรื่องนี้ถามว่าปอละได้ยังไงคือ ได้ละได้เพราะว่า มาอยู่วัดนี่แหละช่วงนั้นมาอยู่วัดประมาณ 2-3 เดือน เวลามันมีความรู้สึกน้อยใจเกิดขึ้นเนี่ยเอาอีกแล้วน้ำตาไหลอีกแล้วอายเขาแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เราก็ไม่อยากให้ใครเห็นแต่ก็ทำไม่ได้มันหนักอ่ะมันหนักมากอยู่ในใจมันอึดอัด เราก็คิด เราน้อยใจเพราะอะไรเราไม่พอใจเขาแล้วเราไม่พอใจคนนั้นคนนี้ เราไม่พอใจอะไรเขาณตอนนั้นเนาะคือแบบเป็นหนักมากที่แรกคิด พอลาปอกลับไปถึงกุฏิเนี่ยปอจะเอนตัวลงนอนเนาะปอก็ยกนิ้วอะขึ้นมาดู นิ้วมือเนี่ยขึ้นมาดูแล้วก็มองว่า ปออยู่ตรงไหน ปออยู่ตรงไหนอยู่ที่เล็บ อยู่ที่กระดูกที่หนังแขนขา มองมาที่ร่างกายตัวเองอ่ะอันไหนคือปอไม่มีปอเลยไม่มีอะไรเป็นปออันนั้นมันก็กระดูกผมขนเล็บฟันหนัง ธาตุสี่ธาตุดินเป็นสังขารปรุงแต่งเอามารวมกันเป็นร่างกายเป็นสังขารนี้ ไม่มีอะไรเป็นเราไม่สามารถบังคับบัญชาได้จิตเราก็ไม่สามารถบังคับบัญชาได้เพราะพิจารณาอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเป็นเราเลยแล้วเอาอะไรไปเป็นผู้โกรธไม่มีเราตั้งแต่แรกหรือ คิดอีกคิดว่า เราโกรธอะไรเขา โกรธคนนั้นโกรธคนนี้โกรธทำไม โกรธไอ้ผมขนเล็บฟันหนังอันนั้นเหรอโกรธแขนขากระดูกเขาเหรอหรือว่าเราโกรธไอ้ ร่างกายอันนั้นอะที่มันมีหนังมีกระดูกธาตุสีดินน้ำลมไฟอะเราโกรธไอ้ตัวนั้นเหรอหรือเราโกรธด้วยที่ว่าผู้คนที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะเราจดจำได้เราโกรธไอ้คนนั้นเหรอ แล้วถ้าเขาตายไปหน้าตาอันเนี้ยเราก็ไม่มีละสูญสลายไปแล้วเราไปโกรธอะไรอะโกรธที่มันลึกเข้าไปอีกเหรอไปโกรธจิตเขาเหรอดวงจิตหน้าตาเป็นยังไง ไม่เคยเห็นมันไม่มีรูปร่างเราไปโกรธอันนั้นเหรอจิตอยู่ตรงไหนอะมองไม่เห็นอะ คิดอยู่อย่างเงี้ยตลอดคิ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 ดอะไรที่มันเป็นธรรมอะค่ะคิดอยู่ตลอดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่า ตอนมาอยู่วัดอะมันจะไม่ค่อยมี อะไรที่เป็นของเรามากหน้าที่การงานที่มันเป็นแบบความยึดถือเราอะมันน้อย พอเราพิจารณาเรื่องพวกเนี้ยตลอดแรกๆอะมันจะ ยังไม่ยอมรับหรอกมันยังไม่คลายเราก็ไม่รู้ตัวด้วยว่ามันคลายแต่ในทุกขณะที่เราอะคิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆพอไม่รู้ถามติดปัญหาตรงไหนพอจะถามว่าถามหลวงพ่อเนาะว่าถ้าหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะยกตัวอย่างอะค่ะเปรียบเทียบ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบสภาวะแบบนี้แบบนี้จะต้องทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องฉลาดในการที่จะถาม เพื่อที่ว่าให้สิ่งนี้มันไม่กระทบอะไรกับใครหรือว่ายังไงหรือว่าจะใช้แก้ได้ยังไงอะไรเงี้ยต้องถาม พอเราได้คำตอบมาปุ๊บเราก็มาพิจารณาในสิ่งที่ท่านพูดคิดอย่างเงี้ยค่ะคิดบ่อยๆแล้วปอก็ชอบดูพวกผ่าศพ ผ่าชำแหละนู่นนี่นั่นร่างกายสวยงามอะไรเงี้ยชอบดูแรกๆดูมันก็มีแกว่งพอดูบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันไม่ค่อยแกว่งละ แล้วเราอ่ะปอทำแบบนี้อยู่ตลอดตลอดจนวันหนึ่งที่ ประมาณเดือนหนึ่งได้มั้งที่ทำอ่ะ พอวันหนึ่งที่มันคลายอ่ะ อีตอนที่มันคลายอ่ะมันจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ย มันอยู่ดีๆมันแบบเหมือนกับได้ ตึงๆที่มันถูกตัดไปปึ๊กมันขาดปึ้งไปเลยหรือ ของที่เราถืออยู่หนักๆเนี่ยมันหนักๆอยู่อ่ะ เราปล่อยทันทีเลยแล้วมันก็ตกลงไปทันทีเบา หรือ ความที่แรกที่มันมืดๆอยู่อะมืดมืดมากเลยอยู่ดีมันสว่างจ้าขึ้นมา มันจะมีอาการประมาณนี้ถ้าเราแบบเวลาเราปล่อยอะไรได้สักอย่างนึงต้องหัดสังเกตอะค่ะถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้แต่ปอเป็นคนที่ชอบสังเกตตลอด แล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งนี้มันคลายเพียงแต่ว่าณตอนที่มันคลายไปตอนนั้นนะสภาวะตอนนั้นคือ มันรู้สึกว่าประมาณแบบเปรียบเทียบแบบเมื่อกี้เนี้ยค่ะที่เล่าให้ฟังเนาะอาการประมาณนั้น พอ กลับไปบ้าน แล้วเราต้องเจอเรื่องทำนองเดิมอีก ครั้งตอนแรกเลยที่รู้เนาะว่าสิ่งนี้มันคลายไปจากตัวเราและมันหายแล้วมันหายไปเยอะมากซึ่งปอไม่ได้ชอบไม่ได้อยากให้สิ่งนี้อยู่ในชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตไม่สามารถจัดการได้ อะไรนิดอะไรหน่อยประชดประชันน้ำตาไหลแสดงกิริยาแบบให้รู้ว่าไม่พอใจ แล้วพอวันหนึ่งที่เจอเรื่องแบบเดิมอีก มันผ่านไปน่าจะประมาณสัก 3-4 เดือนเนาะ เรารู้ตัวเราแหละว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเบาขึ้นเบากายเบาใจแต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้ความน้อยใจมันคลายไปเยอะมากแล้วนะ พอเราไปเจอเรื่องเดิมอีก คือเรื่องที่ทำอาการน้อยใจเนี่ยมันเริ่มถ้าเป็นหลวงพ่อจะบอกว่ามันเริ่มโผล่หน้ามา มันโผล่หน้ามันนิดนึงแล้วเราเห็นแล้วมันโผล่มาปุ๊บ แต่มันไวมากพอเราเห็นว่ามันโผล่มาปุ๊บ มันจะคิดว่ามันจะทำเหมือนเดิมก่อนที่แรกอ่ะมันจะแบบว่า จะเอาเหมือนเดิมที่เคยเป็นอ่ะ แล้วมันก็แบบมันกลับพลิกจิตเนี่ยมันกลับแค่นิดเดียวมันเหมือนกับว่าสิ่งนี้เราไม่เอาแล้วสลัดคืน สลัดคืนในธรรมชาติไม่เอา ปล่อยทิ้งวางไม่เอาละของแบบเดิมมันเป็นของไม่ดี มันเป็นธรรมดำเราไม่เอาเราเอาธรรมขาวมาใส่แทน แต่ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือมันขยายให้กว้างแต่ณเวลาที่มันเกิดขึ้นจริงๆน่ะชั่วขณะจิตเนี่ยมันแค่แป๊บเดียววิบเดียวเองนิดเดียว มันจะเห็นต่างๆเนี่ยไวมากเราไม่เอาละเรากลับใหม่พลิกใหม่ของเดิมไม่เอา กำลังจะทำเหมือนเดิมแล้วนะ มันมีสติเข้ามาเตือนว่า ไม่เอาพอไม่เอาปุ๊บแค่นั้นแหละค่ะแค่ว่าไม่เอาอ่ะปุ๊บนะมันพลิกจากเมื่อกี้มันเริ่มมาเทาๆดำๆแล้วมันขาวสว่างขึ้นมาเลยจากที่อารมณ์เราอ่ะมันกำลังจะขุ่นมัว แสดงกิริยาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมปุ๊บ อยู่ดีๆเราแบบ พอเราตัดเราสลัดคืนเราทิ้งไม่เอามันสว่างขึ้นมาอารมณ์ที่มันกำลังจะต่ำตกลงสู่ที่ต่ำเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบเป็นปกติพร้อมกับมีเหมือนมันมีปิติมันมีความสุขขึ้นมาจากการที่ของเก่าเราไม่เอาละของไม่ดีเราของใหม่เราสามารถที่จะพูดคุยกับคนตรงหน้า ได้ พูดคุยกับคนตรงหน้าได้ด้วยอารมณ์ที่มันเป็น กุศลเป็นความขาวเป็นธรรมขาวมันเบิกบานใจ วินาทีนั้นแหละที่ปอรู้ว่า เริ่มสังเกตว่าเอ้ย เขาทำไมมันไม่เป็นเหมือนเดิมอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนปกติ นี้ไม่ใช่เราปกติเราจะไม่เป็นแบบนี้เราจะต้องเป็นอีกอย่างนึง ครั้งนั้นแหละคือครั้งแรกที่สังเกตเห็นเกี่ยวกับเรื่องความน้อยใจว่า มันหายไปฮะมันหายไปเยอะมากด้วยแล้วหลังจากนั้นมาจะคอยสังเกตตลอดว่าจะมาไหมจะมาไหมทุกครั้งมันจะ แรกๆมันจะแบบเหมือนแบบก็โผล่มาหน่อยนึงอ่ะไม่เอามันมาแค่แบบให้รู้สึกแบบกระเพื่อมเหมือนน้ำแบบผิวน้ำนิดเดียวอะค่ะลมพัดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เอาแล้วพอบ่อยเข้าบ่อยเข้าทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าฝึกบ่อยๆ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 ทำอยู่เป็นประจำพิจารณาเป็นประจำฝึกบ่อยๆแล้วเราคอยสังเกตเนี่ย พอเวลาเราเจอเรื่องนั้นอีกนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าจะทำให้เราน้อยใจอ่ะ มันจะเฉย มันจะเป็นปกติของจิต มันจะไม่มีความสั่นไหวหรืออะไรมันจะเฉยปกติ เหมือนสิ่งนั้นไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ นี่แหละคือผลจากการฝึกบ่อยๆคิดบ่อยๆว่า อะไรเป็นยังไงหัดสังเกตเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นในจิตเราอะมีความโกรธมีโทสะหรือมีอะไรความคิดไม่ดีความคิดปรุงแต่งไม่ดีเนี่ยอย่าไม่เอา ให้เอาความคิดที่ดีอะเข้าไปแทน เหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะถ้าเปรียบเทียบกันเนาะปอถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคะ ถ้าหนูฝากหลวงพ่อซื้อเป๊ปซี่ซื้อโค้กหลวงพ่อไปตลาด แล้วหลวงพ่อกลับมาแล้วหนูรู้แล้วว่าหลวงพ่อกลับมา แล้วหนูก็รู้ว่า หลวงพ่อกลับมาแล้วหลวงพ่อจะต้องเอาโค้กเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวหนูจะมาเอาไปกิน ทีนี้หนูรู้แล้วว่าหลวงพ่อกลับมาหนูก็เดินไปที่โต๊ะนี้ปรากฏว่ามันไม่มีโค้กตั้งอยู่ พอไม่มีโค้กตั้งอยู่ปุ๊บเอาแล้วความน้อยใจต่างๆอารมณ์โกรธไม่พอใจต่างๆเนี่ยมันขึ้นมา แล้วก็ถามบอใช้คำว่าน้อยใจหลวงพ่อบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะความไม่น้อยใจนะมันคือไอ้ความน้อยใจอ่ะมันคือความไม่พอใจ ปอเพิ่งแบบโอ๊ยเพิ่งเข้าใจว่าเราใช้คำว่าน้อยใจตลอดมันไม่ใช่มันคือความที่เราไม่พอใจจากเล็กๆน้อยๆถ้ามันพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโทสะ เป็นพยาบาทมันมากขึ้นไปตามที่เราปรุงแต่งอะปรุงแต่งไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละ พอมาถามหลวงพ่อว่า มันจะเกิดความน้อยใจอะค่ะหลวงพ่อความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วว่าอ้าว ทำไมไม่ซื้อมาให้เราอะ ความไม่พอใจความน้อยใจเกิดขึ้นหลวงพ่อบอกว่า อ้าวให้คิดให้มันไปในทางที่ดีสิ คิดว่าที่ร้านอะอาจจะหมดก็ได้ โค้กเนี่ยมันอาจจะหมดเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ หรือว่าเขามีเงินไปอ่ะไม่เพียงพอ ต่างๆนานาให้คิดไปในทางที่ดี คิดไปในทางที่ดีแบบเนี้ย เพราะว่า มันคือการปรุงแต่งไปในทางที่ดีไม่ให้เราไปในทางที่ไม่ดีมันจะยาวกลายเป็นพยาบาทเป็นโทสะเป็นพยาบาทไปแล้วก็ฝึกจิตไปในทางแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นให้เราคิดใหม่ฝึกใหม่ แล้วหนูก็ถามปอก็ถามต่ออีกว่าหลวงพ่อคะแล้วถ้า ในความเป็นจริงอ่ะคือมันต่อให้มันรู้เหตุผลน่ะว่าเป็นแบบนั้นจริงๆตามที่เขาพูดแต่ความน้อยใจข้างในเนี่ยมันอดไม่ได้ยังไงมันก็เกิดทำยังไงคะ หลวงพ่อบอกว่าก็คิดใหม่สิว่าเรากินน้ำอ่ะกินเพื่ออะไร เรากินเนี่ยเรากินน้ำเพื่อดับกระหาย ใช่ไหม เพื่อดับกระหายเราก็ไปเอาน้ำมากินสิปอนึกออกทันทีเลยเพราะปอเป็นคนชอบกินโค้กแล้วบางครั้งเนี่ยเรารู้ว่ากินน่ะไม่ดีพอมือกำลังจะไปหยิบโค้กกินแล้วมันนึกขึ้นได้ว่า อย่ากินเลยมันกระหายกระหายน้ำมากไปหยิบน้ำเปล่ามากินดีกว่า พอปอไปหยิบน้ำเปล่ามากินปุ๊บ กินกินกินเข้าไปปุ๊บมันดับความกระหายปุ๊บนะไอ้โค้กที่อยากกินเมื่อกี้หายไปละมันดับไปเรียบร้อยละ แค่เหมือนเราต้องเปลี่ยนต้องมีวิธีคิดวิธีเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆหัดสังเกตที่ปอพิจารณาเนาะสังเกตมาตลอดหัดสังเกตและพิจารณาทำบ่อยๆอันไหนที่ไม่ดีหัดสังเกตเห็นแล้วหยุดรู้ตัวก่อนว่าสิ่งนี้ไม่ดีถ้าตราบใดที่เราไม่รู้ตัวว่า ไม่ยอมรับว่าสิ่งนี้ที่เราเป็นเนี่ยมันไม่ดี ก็ไม่มีทางอะค่ะที่จะแก้ไขได้แต่ถ้าเรายอมรับเราสังเกตเรายอมรับเรารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ดีต้องยอมรับอย่าบิดเบือน คือเห็นตามที่มันเป็นจริงของมันแบบนั้นอะไรเกิดขึ้นในจิตเห็นตามที่เป็นจริงอย่าบิดเบือนบิดเบือนเหมือนกับว่ากำลังมีความโทสะแต่บิดเบือนว่าไม่ใช่หรอกไม่ได้มีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือมีความโลภเกิดขึ้นก็แม้แต่ตัวเองยังหลอกว่าไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเรายังหลอกตัวเองบิดเบือนไม่เอาตามที่มันเป็นจริงของมันแบบนั้นไม่มีทางอะค่ะที่จะแก้ไขได้ ต้องเห็นตามเป็นจริงยอมรับ แล้วหยุดสิ่งนั้นพอเราเห็นปุ๊บว่ามันไม่ดีเรารู้เราหยุดเราเอาของใหม่ใส่แล้วทำอย่างเงี้ยบ่อยๆต้องมีความอดทนอดทนเนี่ยต้องมีอดทนมากๆฝึกบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเดี๋ยววันนึงมันจะคลายเองอะค่ะ ค่ะอันนี้แหละที่เป็นวิธีฝึกที่ ผ่านมาหลายปีเนาะเราคอยสังเกตพอจะคอยสังเกตตลอดพอคอยสังเกตเราจะไล่กระบวนการมาได้เลยว่า แต่ละอย่างแต่ละสิ่งเนี่ยที่ว่ามันหายไปอ่ะแต่ละเรื่องนิสัยเก่าๆที่มันไม่ดีที่มันแย่ๆของเรามันหายไปได้ยังไงความคิดแย่ๆพฤติกรรมแย่ๆสิ่งต่างๆมันหายไปได้ยังไง เราจะมองว่ามันเราจะเริ่มถอยกลับไปย้อนกลับไปดูแล้วว่ามันหายไปได้ยังไงเราทำวิธีไหนเราทำยังไงมันจะไล่ไล่ไล่มาเลยแล้วสิ่งนั้นเราจะไม่รู้หรอกจนกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นอะขึ้นอีกครั้งหนึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นเลยเราจะรู้ว่าสิ่งนี้เคยอยู่กับเรามามันไม่มี เราก็เริ่มถอยกลับไปทำยังไง แล้วก็สังเกตแล้วก็ เอามาพิจารณาไล่ออกมาเป็นกระบวนการได้เลยว่าทำแบบไหนวิธีไหนทำยังไง สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอะค่ะให้พูดกี่ครั้งทำให้พูดกี่ครั้งให้อธิบายยังไงกี่รอบมันจะเหมือนเดิมเพราะสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับเราไม่ใช่ว่าเราไปฟัง <coughs> ผู้อื่นมาแล้วเอามาพูดแต่เราอะเกิดขึ้นจริงพิจารณาทำตามทำมาจริงๆทำมากับตัวเองแล้วพิจารณาเพราะฉะนั้นมันจะพูดได้กี่ครั้งก็จะพูดเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็จะรู้ถึงกระบวนการว่าเกิดขึ้นยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาไล่เรียงพอไล่เรียงเสร็จเราก็รู้ว่าอ๋อแบบนี้แบบนี้ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มาเจอหลวงพ่อปี59แล้ว ที่ว่าติดต่อมา ทุกวันนี้
เกิดจากคำสอนของหลวงพ่อ